เพจ ขอบคุณเพจแปลเรื่องที่อยากแปล อัครสาวกผู้ที่มีพลังไร้ขีดจำกัดตอนที่9ไง นักเรียนคนนั้นสามารถควบคุมสัตว์อัญเชิญได้ถึงระดับไหน เรื่องนั้นยังไม่แน่ใจดูเหมือนว่าเขาสามารถควบคุมสัตว์เวทระดับหมาป่าอัคคีได้ อย่างนั้นเหรอ งั้นอีกไม่นานเขาคงช่วยเจ้าได้แล้วแหละ ฮ่าว เวลาพักผ่านไปเร็วจังนะ คาบต่อไปดูเหมือนว่าจะเป็นคาบประวัติการพัฒนาของเอลโซสินะ ประวัติการพัฒนา อือ ได้ยินมาว่าเป็นคาบที่สอนลึกและยากมากด้วย ไม่รู้ว่าจะพูดถึงเรื่องที่ฉันระเบิดเมืองไปไหมนะ อะ อาจารย์ชาลอต รู้สึกที่ไม่ดีเลยแฮะ ยุน ยุน นายไปหอทดสอบกับฉันหน่อย ภายในหอทดลอง ไม่ทราบว่าอาจารย์ชาลอตพาผมมาที่นี่เพื่อมีอะไรหรือเปล่าครับ ฉันมีเรื่องสำคัญจะถามนาย ข้าชาลอตเคียร์บัดนี้ขอถาม เจ้าต้องการเป็นสานุศิษย์ของแม่มดอัคคีหรือไม่ ไม่มีทางที่ใครจะปฏิเสธการเป็นศิษย์ของนักเวทอัจฉริยะอย่างสถาบันหลวงแน่นอน ผมขอโทษนะครับ ผมขอปฏิเสธ ดีงั้นเดี๋ยว เอ๊ะ นาย เมื่อกี้นายปฏิเสธงั้นเหรอ ผมมานี่เพื่อหาภรรยาครับ ไม่ได้มาหาอาจารย์แล้วรินชาให้เขาคนนี้ แต่ว่าไม่มีกฎว่าอาจารย์ห้ามเป็นภรรยาศิษย์นี่ อย่าหวังเลย งั้นก็ไม่ต้องแล้วกัน นายคิดว่าตัวตนของนายตอนนี้จะมีปัญญาหาภรรยาได้หรอ ฉันแนะนำให้นายลองคิดดูว่าตอนเข้าเรียนนายมีอะไรบ้าง ตอนเพิ่งมาที่โลกมนุษย์ ของที่นี่ราคาแพงเกิน เค้กนี่แพงจัง เงินตอบแทนที่น้อยนิด สัตว์เวทหนึ่งตัวได้แค่เนี้ย ขอโทษนะนาย จนเกินไปเราเข้ากันไม่ได้หรอก ถ้ากลับไปเป็นเหมือนตอนแรกแล้วก็ภาพจินตนาการของยุน ไอซ่า ฮือ ไม่ได้แบบนี้แย่แน่ แต่ถ้าเป็นศิษย์ของฉันนายมีสิทธิ์สามารถรับมรดกทั้งหมดของฉันได้นะ ถ้างั้นฉันขอถามเป็นครั้งสุดท้าย ยุนนายจะยอมรับที่จะเป็นศิษย์ของข้าชาลอตเคียร์หรือไม่ อาจารย์คิดว่าแค่นี้ผมจะยอมเหรอ อาจารย์ผมยอมรับเป็นศิษย์ของอาจารย์ครับ เดี๋ยวสินายอย่ากระโจนเข้ามาแบบนี้นะ โอ๊ย อาจารย์หลังจากนี้ค่าขนมขอฝากด้วยนะครับ จบไปอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตอนที่10แล้วล่ะครับ ผมมันคลิปมันสั้นผมก็เลยเอามารวมกัน โอ๊ย นายทางฟางเคารพอาจารย์แบบนี้ไม่ถูกนะยุน กอดน่อง <laughs> ขาอาจารย์มันไม่ถูกตรงไหนหรือครับ เอ๊ะ หยุด ไอเด็กเวร ประทักตา โอ๊ยโอ๊ยทำไมหน้าผากของผมรู้สึกแปลกๆ นายรู้ไหมว่าการทำพันธสัญญาระหว่างอาจารย์กับศิษย์ตาประทับจะเกิดขึ้นได้เมื่อทั้งคู่สัมผัสโดนกันนะ อาจารย์ไม่ได้บอกผมนี่ ช่างมันเถอะปกติตาประทับจะไม่แสดงออกมาเอง นายอย่าเอาออกมาโชว์เล่นก็พอ ถ้างั้นตาประทับของอาจารย์อยู่ที่น่องสินะครับ ไปไกลๆเลยไป โรงอาหาร นี่ได้ยินมาว่ายุนถูกอาจารย์ชาลอตเรียกไปที่หอแห่งความจริงด้วยแหละ หอทดสอบ รู้สึกว่ายังไม่ออกมาเลย เฮ้อ หอแห่งความจริงเป็นหอที่สถาบันเอามาตัดสินบทลงโทษของนักเรียนไม่ใช่หรือยังไง ยุนก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเรื่องที่หมอนั่นแต่งขึ้นโดนจับได้งั้นหรอ ฉันว่าสามัญชนชั้นต่ำอย่างมัน ควรโดนไล่ออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วสามัญชนยังเป็นสามัญชนล่ะนะ ไอเวรนี่อย่ามาพูดจาเหลวไหลนะ ไอจี้ ฮึช่วยเหลือสามัญชนก็ส่งแล้วล่ะนะ พวกแกมันพวกเดียวกัน เวทเฉพาะของยุนทุกคนก็เห็นกับตาทางที่ดีนายระวังคำพูดหน่อยดีฝ่า เฮ้ยดูเหมือนว่ามีคนกำลังหาฉันอยู่งั้นเหรอ ฉันไม่อยู่แค่วันเดียว คิดถึงฉันใหญ่ใหญ่เลยแฮะ ยุน ชุดวันนี้ของไอซ่าน่ารักจัง นายนี่แค่กักเสื้อยังออกอาการขนาดนี้เลยนะ นี่ยายหัวรุนแรงวันนี้ก็เลือดร้อนดีนะ ฮึแล้วเมื่อวานอาจารย์เขาเรียกนายไปทางไม จะทางอะไรล่ะ ต้องโดนไล่ออกจากสถาบันแน่ๆ ยุน ไม่มีอะไรแค่ถูกเรียกไปทางพันธสัญญาศิษย์อาจารย์ พันธสัญญาศิษย์อาจารย์ ตานี้แสดงว่าฉันไม่ได้โกหก คงไม่ต้องพูดต่อแล้วสินะ เฮ้อ แม้ว่านายจะมีเวทเฉพาะ แต่ถ้าไม่เจอแค่หมาป่าคีคนอย่างนายมีปัญหาเข้าห้องอัจฉริยะได้หรอ ทำไมนายไม่มาประลองกับฉันไคโบเลคนนี้ดูล่ะ แต่ว่ายุนเขามีเวทเฉพาะอยู่แล้ว เขาสมควรเข้าห้องอัจฉริยะก็เหมาะแล้วนะ เพราะงั้นไอซ่า ฝึกโหผมขาดเลย คนที่ไม่เกี่ยวไม่ต้องพูดมาก ไอซ่า เป็นอะไรไหม ฉันไม่เป็นไรขอบคุณนะ ประลอง ตกลง หวังว่าคุณโบเลตจะเบามือให้ฉันหน่อยนะ จบไปแล้วนะครับ